เอ้ยไรเดนเรามีรถหนีตำรวจแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยมันก็ไม่เสมอไปนะพี่บางทีอ่ะ
รถก็ไม่ใช่ของเราด้วยอ่ะ เฮ้ยมีคนด้วยเหรอเฮ้ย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  เอาดิไปด้วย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 
เร็วๆพี่
ชิบหายแล้ว
พี่
เล่นเล่นสัก7 วันมาเป็นตำรวจไหม
แต่เดนตำรวจไม่รับสายเราอ่ะ
เดี๋ยวนะนี่พี่จะถามตำรวจเลยเหรอ
ก็เขาน่าจะรู้ดีสุดแล้วนะ
เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันคุณจะเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคุณเล่นสักอาทิตย์นึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสมัครตำรวจโอเคไหม
ไม่ เฮ้ย ถามจริง มาไงเนี่ย
เขามองเราอ่ะ
เห็นไหมฮะ เขาเป็นคน อย่างแรงอ่ะ ตามมาทันปะเก๋สวย แต่เด่นลงมาก่อนเลยเด่นเดี๋ยวพี่เอารถไปเก็บเดี๋ยวเราไปด้วยกัน เดี๋ยวเราไปด้วยกันเดี๋ยวรถคันนี้ไปซิ่งมึงเอาลงมาก่อนเฮ้
ได้พี่ พี่ผมขอโทษ <laughs> มันเป็นโดนตัวอาอีกแล้ว
ใจเย็น กูน่าจะใกล้ตายแล้วล่ะ <laughs> เอารถคันนี้ไปซิ่งแล้วก็รถเราก็ไปเก็บยังไงแล้วเก็บตรงนี้หรอ เอาว่ะ เรเดนอยากขับปะล่ะ เอาดิไปไปไปไม่เรเดนขับดิเรเดน
ผมขับมาจนเบื่อแล้วพี่เอาเลย
ขับเลย แกไม่ขับเหรอมันอยู่นะ ได้ได้ได้มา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 
อ้าวอ๋อ
ขับรถเขาก็ต้องเติมน้ำมันให้เขา
แบบพวกขายยาอะไรเงี้ย
งานมืด จริงว่าเออว่า
เออ
ถ้าขายยายังไงเนี่ยเรามีรถเรา เอ้ยเรเดนเรามีรถหนีตำรวจแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยมันก็ไม่เสมอไปนะพี่บางทีอ่ะ
รถก็ไม่ใช่ของเราด้วยอ่ะ
อ๋องานดำผิดกฎหมายจริงด้วย
เออ เฮ้ยมันรับ quest ตรงไหนวะรถนี้หนีตำรวจได้เนี่ยเรเดน หรอใช่พี่อยากขายยาเดี๋ยวพี่จะถามใคร
ผมกำลังเติมอยู่
เราไม่กล้าถามใครเลยเรื่องขายยา
ผมว่าผมพอรู้นะ
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวผมปักหมุดไว้แล้ว
ได้ แกได้เหรอเฮ้ยไปดิ เฮ้ยพอบ่นว่าอยากได้รถส่งยาเป็นไง
เอาให้สุดเอาให้สุด
รถก็ไม่ใช่รถกูด้วย
โคตรเดือด
อย่างมากกูก็โดนจับไม่ปล่อยกูก็เปลี่ยนเซิร์ฟ
เออ
<laughs>
เร็วเอาเรื่องนั้นเนี่ย200เลยอ่ะเกือบ200
เออ ตำรวจก็มาเออจังหวะนี้ เดี๋ยวนี้ปักหมุดไปไหนเนี่ย
ปักหมุดไปตรง area แดงๆอะพี่คิดว่าน่าจะเป็น น่าจะร้านขายยาอยู่แถวนั้น
เยี่ยมเลย เราต้องไปหาพวกเดียวกับเราก่อนสินะ เอ๊ เขามาเก็บกัญชากันหรือเปล่า
ไปพี่
เดี๋ยวนะ นายนาย นาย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  นายครับ พอดีว่าเรามีปืนอยู่อะ นาย แต่เด่นถ้าเราชนมันเราจะเป็นอะไรปะ
เขาจะตายพี่แต่เราอะไม่แน่ <laughs> อย่าเชียวเออ
ไปดีกว่า คือเกมนี้เขาไม่เห็นชื่อเรานี่ถูกไหมเขาเห็นแค่รถเราอะ ใช่ไหมไรเดนไม่เห็นชื่อพี่
ใช่ใช่ใช่ ผมไม่เห็นเลย
ถูกไหม
ไม่ได้ต้มยำบอก
นี่มึงปักไปไหนอะ เอาไรเดนพากูไปไหน
มันเป็น area ผมไม่รู้ว่าทางเข้าอยู่ทางไหน
นี่เป็น area เหรอ
อ๋อคุณอยู่ในโซนต่อยมวยเนาะ
โซนต่อยมวย ในนี้นะ อ๋อเห็นทางเข้าแล้ว ชนไม่ได้เลยเหรอคือช
airdrop กันแทนดีกว่า
นไม่ได้เลยเหรอวะเลยเดน
ลองดูลองพี่ลองดู
มันก็ต้องมีครั้งแรกเสมออะคนเราอะ
ใช่
ชนไม่ได้เหรอ
ปุ๊บโดนแบบปั๊บ
ไม่มันจะรู้ได้ไงว่าเราทำอะไรอะใช่ไหมล่ะ <laughs> ชิบหายแล้ว
พี่ไปเรียบร้อย ยางไม่ปิวเลย ฝนตกเลย
อันนี้ทางกั้น ไม่แต่ประเด็นคือเขาจะรู้ได้ไงก่อน ถูกไหม
ไม่แน่ใจนะ
เขารู้แค่ว่ารถสีชมพูขับชนซึ่งก็ไม่ใช่รถกูด้วยกูไม่ใช่เจ้าของ
ใช่ ไอคนเจ้าของจะโดน
พี่ก็งงว่าพี่จะโดนได้ไงวะกูไม่ได้เจ้าของรถนะเว้ยอะไรเงี้ย เฮ้ย ถามจริง มาไงเนี่ย
The fuck The fuck is this? What the fuck is this? พี่บางทีเราอาจจะออกได้นะ
ออกได้ดินี่ไงนี่ พี่พามาแล้ว
ไปเลยพี่ตรงนั้นอะตรงนั้นเลย
ตกลงมันที่ไหนเนี่ย ทำไมมันเหมือนแบบสนามบินยังไงไม่รู้
ใช่สนามบินสนามบิน แต่ไม่มีเครื่องบินแน่นอน
อ๋อพี่คาดลืมคาดเข็มขัดอีกแล้ว <laughs> เอางี้พี่มีเอ้ย มีจุดมีเลขโดดร่มอะไรตรงเนี้ย
มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองไปดูดิ เดี๋ยวพี่ลองโทรหาสายสายหนึ่งหน่อย พี่รู้จักคนคนหนึ่งมันน่าจะรู้ดี
เอาเลยพี่
แต่เด่นว่าไงวะถ้าเราจะถามวิธีการส่งยาจากตำรวจอะ แต่เด่นตำรวจไม่รับสายเราอะ
เดี๋ยวนะนี่พี่จะถามตำรวจเลยเหรอ
ก็เขาน่าจะรู้ดีสุดแล้วนะ
นี่โคตรโจรกระจอกเลย
ไม่รับสายพี่ด้วยอ่ะ
โคตรโจรกระจอกอ่ะ
จะถามว่าส่งยายังไงอะครับพอดีว่าปล้นรถมาแล้วแบบ ได้ซิ่งพอดีเลย ฮัลโหลนาโนนี่พี่บูมครับ
ฮัลโหล ครับผมเมมเบอร์ไว้แล้ว
นาโนคือแบบว่า
ว่าไงครับผม
พื้นที่โซนไหนที่เขาส่งยากันอะนาโน
ส่งยาเหรอ
ใช่คือพี่แบบพี่ได้รถที่แบบโคตรเร็วมาแล้วอะ
ไม่พี่มียาแล้วยัง
ยังอะดิ
ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันต้องทำไงอ่ะ
อ๋อคือต้องมียาก่อนแล้วค่อยไปส่งอะเหรอ
ใช่ต้องมียาพวกกัญชาอะไรพวกนั้นถึงจะไปส่งได้ มันจะมีแบบ
จะบอกว่าเรามันจะมีที่เก็บกัญชางั้นเหรอ
ไม่ น่าจะใช่นะครับ
อ่าแต่ว่ามันไม่ต้องคาบของไหม
ผมมี ผมไม่รู้เลยเรื่องงานดำ ผมไม่รู้เลยครับเรื่องงานดำเลย
ได้
เนี่ย
พอดีพี่เล่นไปเรื่อยแล้วพี่ก็ได้รถอันนี้มาก็เลยนึกว่าจะอยากจะลองส่งดูเพราะว่าคันนี้แม่ง
ครับผม ได้รถมา ขโมยเข้ามาเหรอ
อันนี้หรอ อันนี้แบบมีคนให้มาแต่มันเร็วอยู่นะ
เอา ให้มาเลยเหรอ
ใช่ใช่มัน50,000เขาบอก50,000เอง แต่ก็เร็วอยู่มั้งไม่รู้เหมือนกันเร็วพอไหม
คันไหนอะคันไหน
คัน เป็นรถกระบะด้วยอ่ะ
รถกระบะ
แล้วงานดำนี่เขารับที่ไหนอ่ะพวกงานดำรู้ปะ
งานดำเหรอครับอันนี้ไม่ทราบเลยครับผมไม่ได้ทำเลย
แล้วปกตินาโนนี่เล่นเก็บหญ้าอย่างเดียวเก็บแตงโมอย่างเดียวเหรอ
ไม่ผมไอ้นี่ฟาร์มเหมืองแล้วก็ไปตกปลาครับผม
อ่าโอเคได้กับไวมากนาโน
ครับผมครับผม
ครับ
เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่อยากถามตำรวจใช่ไหม
เออ
ผมมาให้แล้ว
มึงทำอะไรอ่ะ
ไปที่สถานีตำรวจเลย เดินเข้าไปถามเลย
<laughs>
พี่เดินเข้าไปในสถานีตำรวจอะแล้วถามว่าขายยาขายยังไงครับ
เอาปะล่ะ เดี๋ยวนะดู
โคตรโจรกระจอก
อันนี้มากเลยใช่ไหม ไป ประเด็นคือออกยังไงก่อน
ออกยังไง อ่ะพี่ลงก่อนพี่ลงก่อนเดี๋ยวผมหาให้
ออกยังไงก่อน หาทางออกเหรอ
ใช่
มึงจะลงทำไมอ่ะอยู่บนรถดิ โทรได้ในรถโทรได้เดี๋ยวพี่ขับวน
เราต้องหาเนินนะพี่เนินสูงๆอะที่พอข้ามไปได้
ๆมึงจะบอกนะมึงจะบินออกไปอ่ะ
ถูกต้อง
มันแต่เนินสูงมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆรั้วดิ
ดูอะ
กูถามจริง ถึงว่าไม่มีคน
สถานที่อย่างนี้เห็นหน้าปะ ถึงได้นะ
อย่าบอกนะ
อ๋อ เราต้องเร็วกว่านี้เร็วให้เร็วแบบมากๆเลย ไปสุดนู่นเลย มันว่ะ มันว่ะ ฟ้าแต่ฟิลเรียส
เอานะ
เอาเลยพี่ ถึงดีๆอย่าชนเสา
ต้องเลี้ยวออกขวาหน่อยถูกไหม
ใช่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 
ไม่พ้น ไม่พ้นว่ะอีกรอบ
ให้ผมลองไหม พวกเราไม่โจรกระจอกโคตรๆลองให้ผมลองให้ผมลอง
ได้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 
ได้โอเคพี่
เฮ้ยต้มยำมันบอกมีประตูอะไรเด็ด เดี๋ยวนะเราขับกลับก่อนไหมแต่ว่าไปดูประตูก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมา ต้มยำรู้ได้ไงอ่ะ ต้มยำรู้ได้ไงว่ามีประตู พี่เกิดเองได้ไงวะเมื่อกี้พี่เป็นอะไรอะ
พี่ชอ พี่ชอ
อะไรนะ
เห็นคนข้างหน้ามาสองคนอะ
เฮ้ยมีคนด้วยเหรอเฮ้ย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  เอาดิไปดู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 
เร็วๆพี่เร็ว
เฮ้ยแต่มันอาจจะรู้ทางออกนะเลยเดน
ๆได้ได้ได้
เราถามเขาก่อนไหมเราถามก่อนเขาชนไหมอะ มันต่อยกัน
เอาต่อยกันเหรอ
เฮ้ยนี่ทางออกแน่เลยอะ ตรงไปตรงไป ไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวจะระวังระวัง ไรเดนนี่ส้มมีอันเดียว นี่ป่ะซ้ายป่ะซ้ายป่ะเนี่ยซ้ายซ้ายเนี่ย
ไม่มีพี่
ไม่ข้างหน้าตรงไปก่อนน่ะมาข้างหน้าน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเรารอดเรารอดแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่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 
ใช่ป่ะ ช้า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 หน่อยช้าช้าหน่อยช้าเดี๋ยวชนไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
ออกได้ปะเนี่ย
ได้พี่ได้
เออชนได้เนี่ยเนี้ยเออ โอ้ยรอดรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เออ
แผนเราคืออะไรอ่ะเราเข้าไปในสถานีตำรวจแล้วก็
เข้าไปสถานีตำรวจแล้วก็ถามว่าขายยายังไง
ถามว่า เออนะเพิ่งเล่นมาเพิ่งเล่นใหม่ใช่ไหม roleplay คนเล่นใหม่แต่รถนี่ต้องจอดห่างๆหน่อยนะ
ใช่ใช่ ได้เลย
ชน
นี่ตันถามว่าชนใครตายปะเนี่ย
ตายไป3 ศพแล้วป่ะวะ น่าจะตาย <laughs> น่าจะตายอยู่3 ศพอะ
ตูด
แต่เราน่าจะเข้าไปคนเดียวนะ มันต้องมีคนเฝ้ารถนะไรเดนไรเดนเฝ้ารถกันเดี๋ยวพี่ไปถามให้
โอเคพี่
เฮ้ยจะถึงแล้วนะ เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราเดินอยู่รถนะ รถอย่างสวยอะ
โคตรจงแจ้ง <laughs> เอาเลยเดี๋ยวผมลองนี้
ได้เลยได้เลย รอนี่นะ
ได้เลย
แต่เมืองนี้ไม่รู้กฎเยอะหรือเปล่า มันเหมือนเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟแหละกฎเมืองซึ่งก็ไม่ได้อ่านมา <laughs> คือคนมันจะทำผิดกฎหมายอ่ะมันก็ไม่ต้องอ่านอยู่แล้วป่าวะ <laughs> นาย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  นาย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 
ครับว่าไง
เราถามเลยหน่อยดีแบบว่า เกมนี้มันมีแค่การฟาร์มที่แบบเก็บสตรอเบอรี่เท่านั้นหรอ
มีฟาร์มอย่างอื่นด้วยครับ
โอ้ยนายไป จริงเหรอแล้วอย่างเช่นแบบทำแบบงานดำนี่คืออะไรอ่ะ
งานดำก็กัญชาจกปูนจกสายไฟ
กัญชาแล้วกัญชานี่คือต้องไปเก็บเอาเหรอ
ใช่ครับไปเก็บมันจะมีจุดเก็บอยู่
ดูตรงไหนว่ากัญชาอยู่ตรงไหนอ่ะ
จุดเก็บจุด process อ๋อมันเป็นจุดที่แอบอยู่ครับเดี๋ยวผมบอกให้
ขอบคุณมาก
เพิ่ง เพิ่งมาได้กี่วันครับเนี่ย
เพิ่งซื้อเกมวันนี้เลยครับเล่นได้3 ชั่วโมงแล้ว
อ๋อ
คือแบบเบื่อเก็บฟักทองมากเลยอ่ะ
อย่างนี้ไหมมาเป็นเก็บ เล่นเล่นสัก7 วันมาเป็นตำรวจไหม
ตำรวจนะครับ
ใช่
ได้แล้วตำรวจต้องอยู่เป็นกะหรือเปล่าอ่ะ ที่กูจะส่งยา
อ่าเอาเวลามีเวลาก็ลงก็เข้าเลยครับ
กูจะส่งยา
นึกออกไหม
อ๋อนึกออกนึกออกแล้วคือตำรวจก็คือจับคนที่เขาส่งยาอย่างเงี้ยเหรอ
จับก็เนี่ยครับจกปูนจกสายไฟนู่นนี่นั่นขายกัญชาอะไรอย่างเงี้ยก็ไล่เคสพวกเนี้ยครับ
แล้ว แล้วเกมนี้เขาจับกัญชากันยังไงกัญชาเขาเก็บตรงไหนผมไม่เห็นเจอเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันคุณจะเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคุณเล่นสักอาทิตย์หนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสมัครตำรวจโอเคไหม
ไม่ อ๋อได้ได้ครับได้ครับแต่อยากรู้ว่าส่งกัญชามันส่งไงอ่ะ
เออเพื่อ อย่าเดินวนเขาผมเวียนหัวอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
<laughs> อ่ะได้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 
<laughs> เออคือตรงกัญชาตรงไหนใช่ไหม
หันตูดให้เลยเนี่ยใช่ใช่ใช่
จุดกัญชาอยู่ไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คุณเปิดแผนที่ครับ
แผนที่
ครับคุณเห็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยไหม
เครื่องหมายอะไรเอ่ยคือในแผนที่ใช่ปะ
ใช่ใช่
อืต้องเป็นนอกเมืองไหมอ่ะ
ใช่
อ๋อต้องเป็นนอกเมืองเลยเหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแบบมีตัวซีแล้วก็อะไรเอ่ย
อยู่แถวนั้นครับ
คือตรงโซนนี้คือจะเป็นพวกกัญชาพวกของ
ไม่มันจะไม่อยู่ตรงนั้นเป๊ะๆมันเป็นจุดแอบที่จริงๆแล้วเขาจะมีเบาะแสให้ไปหาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่นี่ผมบอกจุดคุณได้แค่แบบตรงนั้น
ที่ quest ดำ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันอยู่ใกล้ๆทางใกล้ทางรถไฟคุณต้องไปหาเอา
อ๋อก็คือเราไปทำได้เลยเหรอหรือเราต้องมีของอะไรไหมฮะ
มีบัตรทำงานครับ
อ๋อบัตรทำงานซื้อมาแล้ว
อ่าครับแล้วก็ไปเก็บได้เลยแต่ค่าปรับจะแพงหน่อยนะค่าปรับอ่ะ
ก็ถ้าโดนจับอะไรพวกนี้เหรอ
ใช่
แล้วมันรวยไหมอ่ะ
ชิ้นละ 1,500ชิ้นละก็น่าจะถ้ารอดทุกครั้งก็รวยอยู่ครับแต่คุณไม่มีรถอ่ะคุณทำงานขาวก่อนดีกว่า
อ๋อต้องทำงานขาวเก็บรถเพื่อซื้อรถก่อนใช่ไหม
ใช่ถ้าจะทำงานดำอ่ะถ้าคุณไม่มีรถคุณจะหนีตำรวจพ้นได้ไงอ่ะใช่ไหมล่ะ
แล้วเวลาเขาส่งยาแล้วตำรวจรู้เลยได้ไงอ่ะ
รู้เลยครับไปเป็นขึ้นจุดบอกเลยครับ
อ๋อแล้วก็ส่งยารอบนึงเขาได้กี่บาท
ประมาณ1,000เงินแดงคูณห้าเข้าไปก็5,000ครับ
ถึง 5,000เองเหรอโหรถอยากได้มอไซค์ตั้ง50,000
มอไซค์ทำงานไม่ได้นะทำงานดำไม่ได้นะ
อ๋อทำงานดำไม่ได้ต้องลดกี่บาทอ่ะ
ครับ ต้องรถ ต้อง เห็นก็ขับกันเป็น5-6
โอ้โห
ล้านอ่ะ
โหว่าจะมี5-6 ล้าน โอเค
ใช่ใช่
ถ้าโดนจับทีหนึ่งนี่รถก็โดนยึดด้วยหรือเปล่า
นั่นแหละนั่นแหละ ก็โดนยึดครับแล้วก็มาเบิกที่นี่ครับค่าเบิก1,000
อ๋อค่าเบิก1,000แล้วเป็นตำรวจเงินเดือนดีไหมฮะ
ใช่ ก็ได้อยู่ฮะได้อยู่ก็ดีอยู่ถ้าขยันเข้าเวรไล่เคสอะไรเงี้ย
แต่ไม่มีเรื่องใต้โต๊ะใช่ไหมฮะใน
ไม่มีครับ
ได้เป็นระบบใช่ไหมฮะ
ไม่มี ใช่ครับใช่ใช่
ได้ครับเดี๋ยวครบเท่าไหร่นะครับ7 วันใช่ไหมครับ
7 วันครับ7 วันเรามาสมัครดูครับลองเล่นดูก่อนให้รู้ระบบให้รู้ระบบเมืองก่อนครับว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเรามาสมัคร
ในดิส ได้ครับ ได้ครับก็จะประกาศในดิสปะผมเห็นในดิสมีตำรวจช่างอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่นี่โทษนะครับ OC เท่าไหร่ครับเนี่ย
OC 29ครับอายุจริงเหรอ
โอ้แก่นะ
29 ฮะ
29 แก่นะเราแก่นะ
ใช่ฮะ
<laughs> เราแก่ยังเล่นเกมอีกเหรอเรา
จะเล่นไม่ได้เหรอเกมเนี้ยคนอายุ29เนี่ย
ฮะคนแก่แล้วคุณยังเล่นเกมอีกเหรอเนี่ยฮะ
เล่นดิ ผมพี่เอกเขายังเล่นเกมเลย
กูออกเวรแล้วกูออกเวรแล้วกูกำลังเน่เน่พ่อหนุ่ม ฮะเราอายุเยอะแล้วนะจะไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไหวไหวแล้วคุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ผม30กว่าครับผม30กว่าแล้ว
เอาแล้ว30กว่าแล้ว29เอายังไงวะเนี่ย ไอหมอนี่
<laughs>
เรียกพี่แล้วกันนะครับพี่เป็นหัวหน้าตำรวจหรือเปล่าตรงเนี้ย
ครับได้ได้ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อทำไมพี่ดูแบบมีราศีหัวหน้าเหลือเกิน
อ๋อผมมีราศีอะ
เหมือนคุมอยู่ แล้วแต่งตัวเหมือนยากุซ่าแล้วเป็นตำรวจได้ไง
<laughs> เอ้ยผมมีเสื้อผ้าอยู่ที่ผมถอดไงผมออกเวรแล้ว
อ๋อนี่ออกเวรแล้วเหรอครับโอเคโอเคครับเดี๋ยวครบ7 วันเดี๋ยวมาลองสมัครดูครับโอ้โหขอบคุณมากครับพี่ไปก่อนนะ
ตำรวจครับเบิกรถครับตำรวจ ตำรวจครับเบิกรถครับ
โอเคได้ข้อมูลละ กูจะส่งยาชวนกูเป็นตำรวจซะงั้นนะ
เป็นไงบ้างพี่
ข้อมูลดีมากเลยเดน ข้อมูลโคตรดี
ว่ายังไง
เอาล่ะฉันจะบอกแผนเบื้องต้นก่อนนะเราจะต้องไป จุดในแผนที่ที่เป็นรูปเครื่องหมายตกใจไออะไรเอ่ยอ่ะนั่นคือเบาะแสแรกที่เราต้องไป
โอเค เขามองเราอ่ะ
เห็นไหมฮะ ชิบหาย ขับไปก่อนขับไปก่อนขับไปก่อน ขับไปก่อน เดี๋ยวกูไม่น่ารีบไม่เป็นไรมั้งก็มันออกเวรแล้วคนนั้นน่ะไปเลยเด่น
เขามองเรา
ไปก่อน
ไม่หันมามองด้วยสองคนเลย